สวัสดีครับแฟนคลับเซียวบกท่านนะครับ เพื่อความสำเร็จสิ่งที่นักเทรดต้องมีคือข้อได้เปรียบ และความสม่ำเสมอนะครับ ผมได้ไอเดียมาจากเป็นทวีตของคุณซามูไรปิ๊บนะฮะ คุณยูมิแหละฮะยูมิซามูไรปิ๊บสามห้าแปดนะฮะ เธอได้พูดถึงประเด็นเนี่ยฮะ อะไรคือสิ่งที่นักเทรดต้องมีเพื่อความสำเร็จ คำตอบคือข้อได้เปรียบหรือว่า Edge และความสม่ำเสมอ ถ้าคุณมีข้อได้เปรียบทางสถิตินะครับ แล้วก็ขนาดตัวอย่างที่มากพอ เวลา และความน่าจะเป็นจะจัดการสิ่งที่เหลือให้คุณเองครับ แต่ปัญหาคือว่า มีคนน้อยมากที่ โฟกัสกับสองสิ่งนี้ได้จริงๆครับเนี่ย นี่เป็นประเด็นที่ผมคิดว่า อาจจะ เปิดนะฮะ เปิดโลกให้กับนักเทรดที่ยังคงล้มเหลวยังคงดิ้นรนอยู่เนี่ยยังคง เรียกว่าไม่พ้นน้ำนะดิ้นรนอยู่ใต้น้ำนะฮะ เห็นแนวทางที่จะ พัฒนาตัวเองให้พุ่งทะยานขึ้นนะฮะ ให้มีผลงานที่เรียกว่า ได้กำไรสม่ำเสมอนะฮะ เพราะเขาบอกว่ามีคนน้อยมากนะ ที่โฟกัสสองสิ่งนี้ได้จริงครับ ความได้เปรียบ กับความสม่ำเสมอครับ ข้อได้เปรียบหรือ Edge นั้นก็คือกลยุทธ์ที่มีความได้เปรียบระยะยาวครับ ได้เปรียบไหมครับ ได้เปรียบคือว่าถ้าคุณคิดถูกได้เยอะ คิดผิดเสียน้อยกว่า ง่ายๆนะนี่เป็น นี่เป็นเรียกว่าคำตอบมาตรฐานและเป็นพื้นฐานแล้วก็เป็นสิ่งที่ใช้ได้จริงครับ คิดผิดเสียน้อย คิดถูกได้มากกว่าหลายเท่าครับแล้วก็ทำซ้ำได้ครับ นี่คือความได้เปรียบ คุณต้องรู้ไวว่าเมื่อไหร่ที่คิดผิด และ คุณต้องคิดถูกแล้วได้เยอะ Edge เป็นอย่างนี้ฮะ ผมมี eBook ที่ชื่อว่านะฮะ วินัยผลพลอยได้ของ Edge เล่มหนึ่งแล้วก็ Edge นะฮะ อันนั้นนะเนี่ยฮะ ความได้เปรียบทางการเทรดสำหรับมือใหม่นะ สามารถเรียนรู้ได้ครับแล้วก็ยังแฝงอยู่กับเนี่ยเรื่องนี้ฮะ ระบบเทรด risk management ฮะ คือผมมองว่าเรื่องนี้เป็นสิ่งที่มือใหม่ จำเป็นต้อง นับหนึ่งให้ถูกต้องนะ ไอ้เรื่องความได้เปรียบครับ ผมว่าหนังสือ ตามท้องตลาดทั่วไปนะ มีหมดฮะ ความได้เปรียบ มันก็คือการจับจังหวะซื้อนะครับการคัดหุ้นการจับจังหวะซื้อนะครับคือ กลยุทธ์ที่มีความได้เปรียบ ผม ค่อนข้างมั่นใจว่า สิ่งที่หนังสือบอกครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเขียนนี่ก็ตามหรือว่า คนทำคอนเทนต์ การเทรดสายคุณภาพเนี่ยก็ตามนะ มันจะได้จริงฮะ มัน work จริง แต่ประเด็นคือมันก็ไม่ work ตลอดเวลา นี่คือความจริงฮะ ความได้เปรียบนั้นไม่ได้ว่าจะชนะทุกครั้งครับ มันก็จะมีชนะแพ้แพ้แพ้ชนะชนะแพ้แพ้นี่แหละครับ win rate โดยเฉลี่ยก็ประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือบางที สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ยังมีด้วยซ้ำไป แต่ win rate นั้นไม่ใช่สิ่งที่จะวัดว่าใครจะเป็นผู้ชนะระยะยาวนะครับ แต่เป็นเรื่องของ risk reward ต่างหาก เป็นเรื่องของ expectancy ที่ให้ผลเป็นบวกหรือว่า positive expectancy ต่างหากนี่สำคัญฮะ อย่างนั้นเริ่มต้นนะ หาหน้าเทรด หากลยุทธ์การคัดหุ้น กลยุทธ์การระบุจุดซื้อ จุดขายที่ได้เปรียบก่อน จากนั้นสำคัญมากคือยึดกับมันฮะ ยึดกับกลยุทธ์เดียว อย่าเปลี่ยนไปมาครับ โอ้โห วันนี้ฉัน ฉัน day trade ว่ะ พรุ่งนี้ฉัน swing trade เมื่อรืนนี้ฉัน วี ไอ ไม่ได้นะครับ เอาสักอย่าง เอาสักอย่าง จะ swing trade ก็ swing ครับ จะ day ก็จะ day ครับ จะถือยาวก็ถือยาวครับ ถ้าคุณเป็นคนที่มีหลายสไตล์ พยายามแบ่งพอร์ตฮะ พอร์ตเนี้ยของโบรกเกอร์เนี้ยอ่ะถือยาวไป พอร์ตเนี้ยโบรกเกอร์เนี้ยฉันจะ swing trade เพราะผมไม่ค่อยแน่ใจว่ามันจะใช้ได้ด้วยกันว่าทั้ง day trade swing trade แล้วก็ถือยาวนะ ผมไม่รู้นะ แต่ว่าถ้าถ้าคุณเก่งกาจก็อีกพอร์ตหนึ่งก็ day trade ผมเองนี่ไม่ได้ครับ ผมจะเลือก swing trade กับถือยาว สองพอร์ต เพราะว่ามันก็ใช้การ run trend เหมือนกัน ดูตามแนวโน้มเหมือนกันนะฮะ ต้องมีฮะ ต้องมีวันนี้ ต้องเลือกสไตล์เดียว แล้วก็พอร์ตเดียว อย่าเอาพอร์ตเดียวทั้ง day trade ทั้ง swing trade ทั้งถือยาวนะ เดี๋ยวตีกันแน่นอนครับ ตีกันฮะ ตีกันแน่นอนครับ เพราะว่าคุณจะดูเลยครับ คุณจะต้องเหลือบดูไอ้ profit loss ครับ ไอ้ผลผลประกอบการคุณอะที่เป็นกำไรขาดทุนอะพอคุณเห็นผลกำไรขาดทุนนะครับ แล้วมันอารมณ์ตามมาละ การเทรดคุณจะเพี้ยนฮะ ดังนั้นเนี่ยพยายามครับ แบ่งให้ชัดเจน ต้องทำนะไม่ใช่พยายามต้องทำเลย มันจะได้ไม่ตีกันนะ แล้วก็พยายามแบบเออถ้ากลาง กลางกับยาวมันอยู่ด้วยกันได้ แต่ว่าถ้าสั้นกับยาวอยู่ด้วยกันผมว่าตีกันแน่นอนฮะ นี่ฮะ ความได้เปรียบนั้นที่สำคัญนะ คุณยูมิบอกว่า คุณต้องเป็น Edge ที่มีข้อมูลทางสถิตินะฮะ ก็คือว่าสถิตินี้พอพูดปั๊บมันไม่ใช่แค่ครั้งสองครั้งนะนะ เป็นร้อยฮะ ร้อยเนี่ย คุณยูมิบอกยังน้อยไปนะ ต้องเป็นพันฮะ ดังนั้นเนี่ย คุณยังเป็นจะต้องนะครับ ต้องมีการ backtest ที่ ดุเดือด backtest ที่จริงจังครับ ถ้าคุณได้อ่านหนังสือพี่มาร์ค มิเนอร์วินี่นะที่ชื่อว่า Winning อะไร Secret Winning Mindset สักอย่างนะ ถอดรหัสความคิดนักเทรดผู้ชนะวันนี้นะ แกจะบอกว่าแกจะมีนิสัยอย่างนึงแกชอบบันทึก แกไปลงแข่งขันอะไรนะแกบันทึกมา นี่เป็นนิสัยที่ดีของคนที่สำเร็จนะ เช่นการการเทรดครับ คุณมันต้องมีความได้เปรียบทางสถิติ ซึ่งมาจากการเทรดที่มากพอ บันทึกที่จริงจัง ต้องเป็นระดับร้อยครั้งขึ้นไป เช่นฮะคุณนั้น มี win rate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มี risk reward หนึ่งต่อสองโอ้โหรวยมหาศาลครับวันนี้นะ มันดีพอครับที่ทำให้กำไรรวมนั้น มันมีติดมือ เพราะว่า win rate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แค่คุณมี risk reward หนึ่งต่อหนึ่งนะ กำไรนะฮะ แต่ไม่มากแต่ว่าถ้าคุณมี win rate ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว risk หนึ่ง reward สองนะ โอ้โหโคตรรวยเลยฮะ นี่ครับ นี่คือลักษณะของ Edge ฮะ เห็นไหมครับว่า Edge นั้น มันจะ เป็นผลพลอยได้นะ มันเป็นผลรวมของ win rate ผลรวมการคำนวณของ win rate risk reward ครับ ผลรวมของ average gain average loss อยากรู้เรื่องนี้ผมมี ebook ที่ชื่อว่าหนังสือเล่มก็มีนะ ศาสตร์ศิลปะการปั้นพอร์ตนะ อ่านได้นะ แล้วก็ผมก็ยังเอาไปหยอดฮะ กับเนี่ยระบบเทรดนะฮะ หยอดไว้มากมายครับ เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานที่คุณควรรู้นะฮะ ต่อมาครับความสม่ำเสมอครับ ตรงเนี้ย สำคัญนะ นักเทรดจำนวนมากครับ มีระบบเทรดได้เปรียบนะ คือ win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ risk reward หนึ่งต่อสองเนี่ย โอ้ระบบเหลือแล้ว แต่ปัญหาคือเขาไม่เข้าใจว่าเออเนี่ย win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะ มันไม่ได้หมายความว่าชนะแพ้ชนะแพ้ครับ มันจะมีช่วงเวลาที่คุณมี win rate boost ขึ้นไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะมีช่วงเวลาที่คุณมี win rate ต่ำลงไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พอเฉลี่ยมานะครับ จะกลายเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเนี่ย นักเทรดจำนวนมากครับ พอได้ระบบเทรดที่ดีแล้ว win rate ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ โดยเฉลี่ยนะ แต่เขาไม่เข้าใจว่าเออเนี่ย ต้องมีช่วงเวลาที่มี win rate ต่ำ ห้าสิบ เขาไม่เข้าใจ เขาก็คิดว่าเอ้ยเนี่ย ฉันเทรดระบบนี้แล้ว win rate ต่ำมากเลยเนี่ย ขาดทุนต่อเนื่องกันเนี่ย ไม่ใช่ละ ระบบนี้ไม่ work เข้าใจผิดนะครับ คุณต้องให้กฎของจำนวนมากนะครับ law of large number นะฮะ ทำงานฮะ อย่าโฟกัสที่การเทรดครั้งต่อครั้ง สองสาม ครั้งไม่ใช่ครับ สิบ บวก ร้อย บวกได้ยิ่งดีครับ นั่นแหละครับ มันทำให้คุณนั้น มีข้อมูลเชิงสถิติที่มากพอ ยิ่งมีข้อมูลเชิงสถิติมากพอครับ ผลน่ะ Edge จะเผยตัวออกมาให้คุณฮะ ย้ำนะครับว่า Edge นั้นไม่ใช่เพียงแค่ครั้งต่อครั้ง แต่ว่า มันจะเผยตัวออกมาเมื่อคุณเทรดจำนวนมากพอ อย่างผมเองเนี่ย ผมมีระบบเทรดที่ตามเทรนด์ รอบใหญ่ มันจะมีหลายครั้งเลยที่ ผมรอดาวเพราะว่าผมต้องตัดขาดทุน ส่วนกำไรเล็กน้อย ขาดทุนเยอะ แต่ว่าเมื่อถึงจุดหนึ่งครับ เมื่อตลาดมันพลิกกลับพลิกกลับมานะ เป็นแนวโน้มขาขึ้นสวยสวยงามเนี่ย ผมจะมีหุ้นกำไร ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาละมาละ จะเป็นอย่างนี้ฮะ ถ้าคุณเทรดมากพอนะ ถ้าคุณยังคงยึดมั่นกับระบบเดียวนะ เดี๋ยว Edge นั้นจะเผยตัวมาเองครับ ดังนั้นเนี่ย Edge เดียวไม่พอครับ ต้องมีความสม่ำเสมอด้วย คุณต้องให้ กฎของจำนวนมากหรือ law of large number เนี่ยทำงานด้วยครับ เทรดตามแผนซ้ำๆอย่างมีวินัยครับ โดยที่ ไม่ต้องสนใจกับ profit loss แค่คุณ cut loss short แล้วก็ let profit run ให้คุณ position size ให้มันถูกต้องครับ คิดผิดเสียน้อยคิดถูกได้มากกว่า ทำตามนี้เลยครับ เดี๋ยว Edge จะโผล่มาเองครับ เมื่อคุณมี large number จำนวนมากพอนะ เทรดไปเรื่อยครับ แล้วเวลา จะจัดการให้คุณเองครับ นี่ครับ นี่เป็นประเด็นที่เป็นแก่นของการเทรดนะ ปัญหาของนักเทรดที่ล้มเหลวส่วนใหญ่กันนะครับหนึ่งคือ ไม่เคยทดสอบกลยุทธ์ตัวเองเลยฮะ บางคนใช้แบบสุ่มฮะ บางคนไม่รู้ด้วยซ้ำว่า Edge คืออะไรครับ ดังนั้นเนี่ยจำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องนี้นะ และหาให้เจอครับว่า Edge คุณคืออะไรแล้วก็ใช้มันนะฮะ ต่อมาครับสองคือนะครับ พวกเขานั้น position size ใหญ่เกินไป เพราะอยากรวยเร็ว นักเทรดจำนวนมากนะครับ มือใหม่ที่ล้มเหลวเพราะว่าอะไรครับ ใช้หลักการที่ว่าถ้าคิดถูก ฉันจะได้มากเท่าไหร่ อันตรายมากครับ มันจะทำให้คนนั้นเลยครับ position size ใหญ่เกินไป และเสี่ยงมากเกินไป พอคิดผิด ครั้งเดียวครับ บางคนใช้ leverage ด้วยนะ ใช้ margin คิดผิดครั้งเดียวนะ ล้างพอร์ตเลย นี่เป็นเรื่องจริงครับที่เจอกันเป็นประจำนะฮะ ต่อมาข้อสามครับ ปัญหาที่ทำให้นักเทรดล้มเหลวคือว่า มีอารมณ์กับผลลัพธ์ระยะสั้นมากเกินไปครับ ถ้าแพ้ต่อกันก็เสียความมั่นใจเปลี่ยนกลยุทธ์เลิกเทรดไปเลยครับ ชนะต่อกันก็หลงตัวเองก็ position size ใหญ่ over confidence ก็พังเนี่ยฮะ ดังนั้นน่ะ เราจำเป็นจะต้องนะครับ อย่าไปโฟกัสที่ผลลัพธ์ระยะสั้นมากเกินไป นี่เป็นสิ่งที่ผมมองว่านักเทรดนะฮะ ควรที่จะให้ความสนใจและศึกษาดูนะครับ เพราะว่านี่เป็นพื้นฐานสำคัญเลย ของการเทรดทำเงินระยะยาวนะครับหนึ่งคือนะครับ ต้องมีระบบที่มีความได้เปรียบทางสถิตินะครับ และสองคือต้องมีความสม่ำเสมอนะครับ ก็ไปเรียบคิดต่อนะครับเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ